มาเปิดประเด็นค่ะหมดเวลาใจดีผู้ต้องหาคดีหมิ่นประมาทเจ๊ปองอัญชลีก็มาบีบน้ำตาขอยอมความศชอ.ค่ะแจ้งเพิ่มเติมเตรียมรอเลยอีก30คนค่ะ สืบเนื่องจากกรณีที่ทางด้านของนางสาวรักชนกศรีนอกหรือว่าไอซ์คนดังในทวิตเตอร์ของกลุ่มสามกีบได้รับหมายศาลจำนวน2ใบหลังจากที่ได้ทำการหมิ่นประมาทนางสาวอัญชลีไพรีรักษ์หรือว่าเจ๊ปองและนายกนกรัตน์วงศ์สกุล2พิธีกรชื่อดังของช่องท็อปนิวส์เมื่อวันที่6มีนาคมที่ผ่านมาจากการชุมนุมของกลุ่มรีเดมที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพล่าสุดค่ะในเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันที่ 27 พฤษภาคมก็คือวันนี้ทางด้านของศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่าศชอ.ได้มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีหมิ่นประมาทคุณอัญชลีค่ะล่าสุดได้มีคนเข้ามามอบตัวตามหมายเรียกแล้วแต่ยังเหลืออีกจำนวนกว่า 30 คนโดยระบุรายละเอียดว่า ทุกคำด่ามีราคาท่านนี้เป็นหญิงสูงวัยครุฑบินไปเกาะรั้วบ้านต้องรีบเดินทางมาจากอรัญญประเทศตามหมายเรียกคดีบูลลี่ทัวร์ลงคุณปองอัญชลีไพรีรักษ์พี่เขาพยายามขอความเมตตาน้ำหูน้ำตาไหลบอกเป็นคนยากจนขอให้ยกโทษให้จะไม่ทำอีกแล้วเสียใจค่ะหมดโปรแล้วแต่ก็นะอดสงสารไม่ได้ลดราคาให้เหลือ 50,000 บาทละกันวงเล็บเงินสด หมายเหตุคดีคุณปองยังเหลืออีกประมาณ 30 ท่านที่ครุฑจะไปเชิญตัวพวกท่านมาซึ่งกำลังจะทยอยมากันเรื่อยๆเรียกได้ว่าขณะนี้ค่ะแก๊งอันธพาลสามกีบที่ชอบพาทัวร์ลงหมิ่นประมาทคนดังหรือคนที่เห็นต่างก็ต้องมีหนาวๆร้อนๆกันบ้างแล้วล่ะค่ะเนื่องจากว่าแต่ละคดีนั้นคนที่โดนคดีหมิ่นประมาทหรือว่าโจทก์เริ่มไม่มีการยอมความแค่คำว่าขอโทษแล้วค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าคดีหมิ่นประมาทเป็นคดีที่มีค่าใช้จ่ายสูงเสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะด่าคนอื่นอย่าลืมเตรียมเงินเอาไว้ด้วยเพราะทุกคำด่ามีราคาต้องจ่ายค่ะ